ใช้เงิน 2,000 บาท 30 วัน วันที่ 21 เช้ามาก็ขอมาถวายน้ำหิ้งพระหน่อยนะทุกคน คือไม่ได้ถวายมาหลายวันมาก ก็จะมีถวายนม น้ำสะอาด แล้วก็ดอกไม้ประมาณนี้เลย การทำแบบนี้ขึ้นอยู่ที่ความสบายใจแต่ละบุคคลนะทุกคน ส่วนจีทำแล้วก็คือสบายใจก็เลยอยากทำ ส่วนนมที่เหลือนี่จีก็จะกินเองนะทุกคน กินคู่กับขนมที่มีอยู่ในตู้เย็น อันนี้ก็จะกินเป็นมื้อกลางวันเลยนะ เพราะว่าจีอะเป็นวันนั้นของเดือนจะไม่ค่อยหิวข้าวอยู่แล้ว พอกินเสร็จก็จะมาซักผ้านะ หลังจากที่เราลืมซักผ้ามา 2 วัน คือผ้าเต็มตะกร้าไม่ไหวต้องรีบซักด้วย แล้วอยู่ดีๆ อากาศช่วงเนี้ยเย็นมากแล้วก็ไม่มีแดดเลยอะ แถวบ้านใครเป็นเหมือนกันบ้าง สงสัยว่าจะต้องได้ตากผ้าไว้ 2 วันแน่นอน อันนี้ก็จะเป็นหมูสับที่เราซื้อมาเพิ่มตั้งแต่เมื่อวานนะทุกคน จีก็จะมาแบ่งใส่กล่องไว้ มีคนเม้นถามมาเยอะนะว่าต่อกล่องเนี่ยทำได้กี่มื้อ คือบางกล่องจีก็จะใส่เนื้อสัตว์ไป 80 กรัม บางกล่องก็ใส่ 160 กรัม ถ้ากินต่อ 1 มื้ออะเนื้อสัตว์ก็จะประมาณ 80 กรัมนะทุกคน ตอนนี้ก็เป็นมื้อเย็นแล้ว เราก็จะมาทอดเอ็นไก่ทอดไปกินคู่กับส้มตำกัน วันนี้ก็อยากกินของแซ่บๆ อะ ก็เลยไปซื้อเครื่องส้มตำมา มาถึงเวลาเด็กเส้นของเรา เมนูวันนี้ก็จะเป็นตำเส้นเล็ก ขั้นตอนแรกจีก็จะเอากะหล่ำกับเส้นเล็กไปลวก พอสุกแล้วก็ไปน็อกในน้ำเย็น แล้วเราก็จะมาตำส้มตำกันเลย ใส่กระเทียมกับพริกแห้งแล้วก็ตำให้ละเอียด จากนั้นก็ใส่ถั่วฝักยาวแล้วก็มะเขือเทศนะทุกคน ส่วนมะเขือสีม่วงนี่คือไปเจอในตู้มา น่าจะอยู่ในตู้มานานมากแล้วนะเนี่ย เราก็เลยจะใส่ไปด้วยนะ เพราะว่าเสียดายของไม่อยากทิ้ง ปรุงรสด้วยน้ำตาลปี๊บ น้ำมะขามเปียก แล้วก็น้ำปลาร้า แล้วที่ขาดไม่ได้ก็คือผงนัวนะทุกคน พอใส่แล้วมันนัวขึ้นจริง แล้วก็จะใส่น้ำปลาไปนิดหน่อย จากนั้นก็โคเลโคเลให้เข้ากันเลย แล้วก็เกือบลืมใส่กะปิอะทุกคน เราก็จะใส่เพื่อเพิ่มความหอมไปนิดนึงนะ พอตำให้ทุกอย่างเข้ากันแล้ว เราก็จะใส่เส้นเล็กกับกะหล่ำที่เราลวกไว้ลงไป หลังจากที่เราเกือบลืมใส่กะปิไปแล้ว ครั้งนี้ก็เกือบลืมใส่มะละกออีก ถ้าซื้อมาแล้วจะลืมใส่ก็ไม่ได้นะ ตอนนี้คิดว่าก็น่าจะใส่เครื่องครบแล้วนะ ขั้นตอนสุดท้ายก็บีบมะนาวลงไปแล้วก็โคเลโคเลให้เข้ากันอีกรอบ เสร็จแล้วพร้อมเสิร์ฟ โอ้โห คือน่ากินมาก ไม่ได้กินนานเหมือนกันนะเนี่ยส้มตำอะ แล้วนี่คือของที่จะมีติดบ้านไว้อีกหนึ่งอย่าง คือแคบหมูกระจกของ ส.ขอนแก่น อยากกินเมื่อไหร่หรืออยากกินตอนไหนก็แค่ฉีกซองใส่ลงไปเลยทุกคน บอกเลยว่าสะดวกสบายมาก แล้วนี่ก็จะเป็นเอ็นไก่ทอดที่เราทอดไว้ เป็นไงน่ากินไหม คือช่วงเนี้ยไม่ได้ตำส้มตำกินเองมานานมาก พอมาตำอีกทีก็อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย แล้วยิ่งกินคู่กับแคบหมูกระจกของ ส.ขอนแก่นก็คืออร่อยเพิ่มขึ้น 300% ไปเลย ยิ่งกินก็ยิ่งเพลิน ยิ่งกินก็ยิ่งหยุดไม่ได้ ตอนนี้เผ็ดก็เผ็ดนะ แต่ก็หยุดกินไม่ได้น่ะ มื้อนี้คือสดชื่นมาก นัวมาก ขออวยยศสำหรับคนที่คิดเมนูนี้ขึ้นมานะ มันเหมาะกับเด็กเส้นอย่างเรามากเลยทุกคน ถ้าใครสนใจแคบหมูกระจกของ ส.ขอนแก่น ก็สามารถเข้าไปสั่งซื้อที่หน้าช่องของจีได้เลยนะ มาสรุปยอดกัน วันนี้ซื้อมะละกอไป 10 บาท มะเขือเทศ 10 บาท เส้นเล็ก 35 บาท ตอนนี้ก็เหลือเงิน 776 บาท